กลับมาในเบรกที่ 2 ตรงนี้กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนผู้ดำเนินรายการ สร้างกำลังใจกำลังกาย เพื่อให้มีพลังก้าวไปข้างหน้า ในเบรกนี้พิธีกรของเราติดหัวลากรถเข็นวีลแชร์ มาที่เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร กับบรรยากาศลมเย็นๆสบายๆทำให้ชีวิตติดล้อ มันดูดีมีราคาจริงๆครับ คุณผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิตจอมดอนวันนี้มาที่ซอยนิมิตรใหม่ 52 ตรงนี้คือเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครครับก็ถือว่าเป็นชานเมืองของกรุงเทพนะครับถัดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นลำลูกกานะครับเป็นทางด้านปทุมธานีนครนายกนะครับอากาศกำลังดีครับในช่วงฤดูหนาวนะครับชานเมืองของเมืองหลวงของเราแบบนี้นะครับดังนั้นก็เป็นโอกาสดีครับที่พี่เชาได้ออกมาพักผ่อน สนามดังกล่าวนะครับเขาก็แบ่งเป็น2สนามสนามฝ่ายละ9คนนี้พี่เชาก็นำทีมงานลูกหนังติดล้อมาเตะเป็นคู่พิเศษนะครับเพื่อที่จะให้กำลังใจสำหรับเยาวชนที่ฝึกซ้อมโดยคุณครูต้องบอกว่าคุณครูนักเตะฝีเท้าดีเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศนะครับในการพูดคุยแล้วก็จะได้สัมภาษณ์นักเตะระดับเยาวชนด้วยนะครับให้เขามีแรงบันดาลใจนะครับในการซ้อมนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเด็กไทยสุขภาพดีครับวันนี้พี่เชาอยู่ที่สนามสไตดิโอนะครับซอยนิมิตรใหม่ 52 เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครกันครับ
เดิมนี่ก็เป็นคนตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ไปเรียนต่อที่ราชภัฏมหาสารคามจบปริญญาตรีนะครับก็มาทำงานเป็นครูอยู่โรงเรียนธีรพาดาก่อน นะครับแล้วก็มาอยู่ที่โรงเรียนสระแก้วไฮเทคเทคโนโลยีนะครับที่เป็นสาขาของมหาวิทยาลัยปทุมธานี หรือเทคโนปทุมธานีนะครับแล้วค่อยมาสอบที่เป็นครูที่นนทบุรีนะครับก็เป็น อยู่โรงเรียนวัดเพลงนะครับแถวไซม้าแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นนนทบุรีวิทยาลัยณปัจจุบันบรรจุที่โรงเรียนวัดสุทธิสะอาดคลองสามวากรุงเทพมหานครของเราส่วนทางด้านกีฬาก็เล่นมาตั้งแต่เด็ก อยู่โรงเรียนประถมจนถึงมัธยมก็เล่นในระดับม.ต้นจนถึงม.4 ก็ไปเล่นโค้กคัพของจังหวัดร้อยเอ็ด ราชภัฏก็ไปเล่นเกือกสยามของราชภัฏตอนจบมาก็ไปทำบอลให้กับธีรพดาไทยครับในรุ่น16 ปีก็ได้เหรียญทองแดงนะครับด้วยที่เราชอบเล่นบอลด้วยครับตอนแรกเล่นฟุตซอลอยู่แต่ทีนี้ก็คือเวลาเด็กล้มเกิดอาการบาดเจ็บง่ายก็เลยหาสนามเล่นนะครับทั้งปลูกหญ้าขุดลอกคลองรอบไฟ
แต่ว่าทำเองทุกอย่าง
ใช่ทำเองทุกอย่างครับทำเองทุกอย่าง
ยังไงครับ
อาคารสถานที่ก็ทำเองหมด ใช่ครับลงไม้ลงมือเองตัดหญ้าครับท็อปไซด์ นะครับตีเส้นครับทำเองหมดเลยครับใช่ครับติดไฟเปิดไฟซ่อมไฟตื่นเช้ามาก็ต้องมาลดหญ้าก่อนไปโรงเรียนเย็นมาก็มาตัดหญ้า สองสนามนี่ก็ หนักพอสมควรครับแถวนี้ไม่มีใครที่เป็นข้าราชการแล้วมาทำสนามบอลเป็นคนสอนหนังสือเนาะก็จะเห็นว่าเด็กชอบเล่นกีฬาแล้วเขามีความฝันวิชาการเขาไม่ได้แต่ก็มันก็ทำให้นิสัยของเด็กเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับจากเด็กที่เป็นเด็กก้าวร้าวที่เรียนไม่ค่อยเก่งเนาะ ก็ทำให้เด็กมาเรียนรู้สังคมอีกแบบหนึ่งแล้วก็ยอมรับกติกาก็เรียนเชิญนะครับของหรือว่าน้องๆหรือลูกหลานนะถ้าสนใจที่จะมาเรียนรู้นะครับหรือมาหาประสบการณ์ทางด้านกีฬานะครับที่มีสนามฟุตบอลอยู่ใกล้ๆก็คือนิมิตใหม่ถนนนิมิตใหม่ ซอย 52 นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทั้งผู้ปกครองนะครับถึง VIP ด้วยนะครับที่อยากจะมาเล่นนะครับก็ยินดีต้อนรับครับ เด็กในเขตพื้นที่นะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับซึ่งไม่มีสนามฟุตบอลที่จะมาเล่นก็เลยมาทำสนามบริเวณตรงนี้นะครับ หลังเลิกเรียนก็จะ ให้เด็กมาทำการฝึกซ้อมนะครับในวันพุธพฤหัสและวันศุกร์นะครับแล้วก็รวมถึงเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีการอุ่นเครื่องและก็เกมการแข่งขันเพื่อเกิด ให้เด็ก ใช้ทักษะนะครับในการแข่งขันให้มี ความชำนาญมากขึ้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญยฤทธิ์นามชวีครับอยู่ชั้นป .6/1 โรงเรียนวัดสุทธิศาสตร์ครับ
เหตุผลที่มา เล่นฟุตบอล
ก็อยากมีสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรณกร กำธรพิทักษ์ เรียนอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 เรียนอยู่โรงเรียนวัดสุทธิสะอาด เหตุผลที่มาเล่นฟุตบอลเพราะอยากให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ทนายปฐมพัฒน์ผาทองหรือทนายเอนะครับ วันนี้ได้มา เยี่ยมชมสนามสไตล์ดิโอนะครับ ที่ถนนนิมิตรใหม่ช่วงประมาณซอย 52 วันนี้ได้นำทีมลูกหนังติดล้อมาร่วมแข่งขันหน้าสนามแห่งนี้ ในนามทีมลูกหนังติดล้อร่วมกับทีมอื่นๆอีก 3 ทีมนะครับ VIP รวมเป็น 4 ทีม ก็ต้องขอชื่นชมพี่โอนะครับ ที่ได้เปิดสนามอะคาเดมี่สไตล์ดิโอให้กับน้องๆ เยาวชนได้มีโอกาส เรียนศาสตร์ของลูกหนัง ก็หวังว่าจะ ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ขั้นสู่ ระดับสูงขึ้นไปนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่โอที่เปิดโอกาสให้น้องๆนะครับ ผมขอบคุณมากครับ
ผมอภิชาติคำปรางครับในนามทีม VIP ร่มเกล้าวันนี้ก็ ทีมงานมาออกกำลังกายในวันหยุดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กัน แล้วก็ มีเด็กๆมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ทีมสตาดิโอซึ่งมีอาจารย์โอเป็นเจ้าของสนามนะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ให้เด็กๆได้ห่างไกลยาเสพติดและก็ออกกำลังกายร่วมกิจกรรมและรู้จัก การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ทีมฟุตบอล VIP ร่มเกล้าและทีมฟุตบอลคนสูงวัยอื่นๆที่มาเตะฟุตบอลในวันนี้ได้กล่าวเติมกำลังใจให้น้องๆได้เล่นกีฬาและพัฒนาต่อเนื่องจากจุดนี้คนระดับคุณพ่อที่สูงวัยคือต้นแบบที่ดีแก่เด็กๆทั้งนอกและในสนามคำคำนี้ใช้ได้ตลอดปีตลอดกาล
ลูกเล่นตั้งแต่เด็กๆนี่ลูกคนโตครับชื่อโอ๊คตอนนี้เรียนอยู่สวนกุหลาบวิทยาลัยนี่เสือครับอยู่โรงเรียนสตรีวิทย์2ก็เริ่มแรกก็ เดินได้ก็เริ่มพาเล่นบอลเตะบอลกันมาตั้งแต่พ่อลูกกันมาตั้งแต่เด็กค่ะไปรับไปส่งตลอดโตมาสักพักหนึ่งก็เข้าสโมสรเยาวชนบางจากค่ะทั้งสองคนเลย ถ้าจังหวะคนไหนใกล้ก็อาจจะไปดูค่ะคนไหนไกลก็อาจจะไม่ได้ไป บางทีรายการไกลแล้วก็ไกลมากบางทีไปกาญจนบุรีไปชลบุรีอย่างเงี้ยครับบางทีบาง ไปได้ก็พยายามจะแบ่งเวลาไปอยู่ค่ะ
สวัสดีครับผมนายคิรากรทองคำนะครับชื่อเล่นชื่อโอครับอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบก็อยากจะขอบคุณพ่อนะครับที่คอยสอนเตะบอลพาเตะบอลตั้งแต่เด็กครับจน แบบโตเลยครับแบบไม่ทะเลถลายไม่ออกนอกลู่นอกทางครับก็ขอบคุณครับ
ผมนายคุณากรทองคำครับชื่อเล่นชื่อเสือขอขอบคุณสโมสรบางจากที่ช่วยสอนมาตั้งแต่ประถมครับจนถึงมัธยมม.3 แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ครับที่ช่วยไปส่งไปรับไปส่งทุกวันครับไปซ้อมบอลไปเรียนครับ
เป็นหนึ่งครอบครัวที่มีลูกชายเล่นกีฬาฟุตบอลถึง2คนมันเป็นความโชคดีมากๆเลยครับคุณพ่อ และในช่วงหน้าเราจะไปที่จังหวัดนครราชสีมาร่วมงานผ้าป่าเพื่อการศึกษาที่ตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา
เหมือนผมคุยกับทางท่านผอ.หลายๆท่านท่านก็บอกว่าอยากมีกิจกรรมแบบนี้อย่างน้อยปีละ2 ครั้งประมาณนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อส่งเสริมการกีฬา